ยอดแสนชัยสโสภิตครับ นักสู้จากนครพนมครับ ปักหลักมามีครอบครัวอยู่ที่สิงห์บุรี
ชัย ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วมากมายโอ้โหสับล่างไปก่อนเลยครับ
เป่าออสครับโรจนวัฒน์สมศรีโอ้โหหันล่างอย่างเดียวเลยครับ แม่กะถอนรากถอนโคนแล้วครับโอ้เตะข้ามหัวไปเลยครับวลาดิเมียร์ ดูครับตั้งใจมาเตะเลยครับ สับเพื่อให้ขยับเขยื้อนช้าลงครับ ยางจะแตกไหมยางจะแตกไหมครับเอาครับ รับปะยาง24ชั่วโมงเอาเดี๋ยวจะดูครับเข้าจอดปั๊มไหนร้านไหนป้ายไหนครับ
โอ้โหวันนี้อัดหนักอัดแรงจริงๆครับยอดแสนชัยครับ
เจอฮุกขวาเหมือนกันครับเจอฮุกขวาเหมือนกันเอา แม่มันจะม้วนเดียวได้ยังไงครับศิลปะมวยไทย สองมือสองแข้งเท่ากันขอให้สู้เท่านั้นแหละครับ
เจอเข้าไปถึงกับต้องถอยนะครับยอดแสนชัยครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะฟื้นเลยละครับ เป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วครับว่าลาดิเมียร์วันนี้ครับมาเอาจริงแน่นอน
เกิดมาเป็นนักสู้บนสังเวียนเลือดต้องสู้ครับไม่สู้ไม่ชนะครับ ต้องสู้ถึงจะชนะเอาซ้ายกับขวาขวามา
โอ้โห
ซ้ายต้องสวนนะครับ อย่ารอท่าครับวลาดิเมียร์
แม่สดๆนี่ก็ร่วงได้นะครับเจออาวุธหนักๆของยอดแสนชัยเข้าไปครับ
วันนี้ตั้งใจมาเตะเลยครับ
แม่แต่ต้องบล็อกดีๆนะครับยอดแสนชัยครับระวังหมัดของวลาดิเมียร์ครับ
จะซื้อด้วยกำปั้นแล้วนะครับนักสู้จากรัสเซีย
โอ้โห
แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ มารัสเซียนี่มีกีฬา การต่อสู้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเอาจิ้มมาขวาไปซ้ายมาอีกทีหนึ่ง กระโดดเตะแม่เมามันเหลือเกินครับยอดแสนชัย
แม่เขาเรียกว่าขู่ทางด้านของวลาดิเมียร์เลยครับ
อ่ะใส่กันต่อครับ มันพยัคฆะครับขวากับซ้าย แม่ซ่อนอาการเก็บอาการดีเหลือเกินครับวลาดิเมียร์ โอ
โอ้โห
้ ย
เต็มหน้าอกครับลูกนี้
แม่ หนุ่มนานครพนมแล้วครับ <laughs> แรงเหลือเกินครับ แข้งแต่ละดอกเอา ไม่มีสารเจือปนอะไรเลยนะครับหนักแข้งล้วนๆติดท่อนแขนบ้างชายโครงบ้างยัดไปเรื่อยครับ
แม่โดนเท่าไหร่นี่ก็ไม่ยุบนะครับทางด้านของวลาดิเมียร์ครับสดจริงๆครับ เจอแข้งขวายอดแสนชัยเข้าไปหลายป้าบครับ
วันนี้ไปแต่ละดอกเนี่ยหวดเนื้อๆนะครับ แม่เอาแขนรับเยอะๆยกท้ายๆมากยกจะยังไงดีครับ
อ้าวลื่นสดหมดเก๋าครับวลาดิเมียร์ลิกินกับยอดแสนชัย หมัด1 2 3ครับไม่ถึงครับโอ้โหเจอแข้งขวายอดแสนชัยครับ
โอ้โหลากไปเตะครับ ลากไปเตะขวาสืบเข้าไปเตะขวาครับเอาแล้วแลกด้วยหมัดแล้ว โอ้ห่วงท่อนแขนซ้ายเหลือเกินครับ
เข้ามาแล้วครับโอ้โหเจอศอกครับยอดแสนชัยวันนี้ครับ ต่อยไปด้วยยิ้มไปด้วยครับแสดงถึงความมั่นใจ เข้ามาเสียบเข่าขวา ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะจับทางของแข้งซ้ายวลาดิเมียร์ได้นะครับ เอามาประกบใน ล็อกไว้ไม่ทันตีครับกรรมการแยกออกมาก่อน
วางขวาแต่ละดอก เริ่มจะช้าลงแล้วครับโดนเยอะๆอ้าวขึ้นบนด้วย แม่วันนี้เตะละเอียดจริงๆครับยอดแสนชัยเอาเดินหมัดซ้าย 1-2 เข้าไป ต้องอย่างนี้ครับวลาดิเมียร์ วัดพิสูจน์ไปเลยครับดินแดนหมีขาว อ้าวซ้ายมา เริ่มจะสาดคืนบ้างแล้วโอ้โหโดนแต่ละดอก
เอาละครับถีบยันไปครับสวยครับลูกนี้ครับยอดแสนชัยครับ แม่แต่ว่าก็ยังสดอยู่นะครับทางด้านของวลาดิเมียร์ลิกินครับดูครับยังมีแรงต่อยครับ ยอดแสนชัยก็ขอแบบเนื้อเนื้อเน้นๆครับแข้งขวาแบบนี้ ทนได้ทนไปครับวลาดิเมียร์ครับ โอ้โห
ใส่เต็มจริงๆครับวันนี้ยอดแสนชัยก็ต่อยละเอียดนะครับ เตะแรงต่อยละเอียดไม่ประมาทครับดูครับ
บริเวณต้นแขนนี่แดงไปหมดเลยครับวลาดิเมียร์ครับ ทนได้ก็ทนไปครับไม่เป็นไรครับ
โดนซ้ายจิ้มอีก
โดนเหวี่ยงครับล้มลงไป ไปกันต่อครับรับแข้งขวาอีก ใส่เต็มสุดแรงนะครับยอดแสนชัยเข้ามาครับ เกาะล็อกไว้ แม่ต้องถอยนะครับวลาดิเมียร์ครับ เจอหนักของยอดแสนชัยเข้าไป โอ้ยมาแล้วครับบัตรชุดโอ้1 2 3 4 5โอ้โห
แม่ ทำท่าจะเรียกเจ๊เก็บตังค์แล้วครับแต่ว่ายังไม่ร่วงครับนักสู้จากรัสเซียรายนี้ โอ้หัวใจท่าทรหดต้องชื่นชมเลยครับ นี่ครับพร้อมที่จะบวกพร้อมที่จะสู้ครับ จังหวะออกซ้ายนั้นจะช้ากว่ายอดแสนชัยครับ แต่ก็ตั้งใจนะครับตั้งโอ้ยมาอีกแล้วครับยอดแสนชัยโอ้ไฟนี้เป็นพระเอกเลย
โอ้โห
มาแบบไม่ผิดหวังนะครับ แม่ซ้ายกับขวาด้วยเนียนตาเลยครับใครออกก่อนถึงก่อน ที่แน่ๆความสุขตกอยู่หน้าจอช่อง8แล้วครับแฟนๆครับ ดูความหลากหลายนะครับดูพัฒนาการของชาวต่างชาติ เราต้นตำรับก็อย่าย่ำอยู่กับที่ครับ
โอ้โหดูครับจรุศรีหมดยาครับยอดแสนชัย ต้องบอกว่าเข้าร่องแข้งแล้วครับตอนนี้กระโดดเข้าไปครับแหกกระโดดเตะครับดึง
แม่
ตัวมาก่อนครับวลาดิเมียร์
อย่าเพลินนะครับ หน้าผากมีลูกมะกรูดขึ้นมานิดหน่อยครับยอดแสนชัย โอ้โห
โอ้โห
วันนี้ เจสั่งลุยด้านล่างเฮียก็จัดเต็มเลยครับ เฮียชัยจัดเต็มเลยครับวันนี้ แม่หมัดเท้าเข่าศอกประเคนเข้าไป มาครบโอ้โห
โอ้โหถึงกับร่วงเลยครับ ลุกขึ้นมาเร็วครับวลาดิเมียร์ลิกินครับชุดนี้เจอเข้าไป
อ้าว เจ๊เก็บตังค์ เก็บได้ไหม โอ้โหก็ต่อยมันมากครับเฮียชัยวันนี้
โอ้ลากเข้ามาฟันครับ เปิดเกมอย่างต่อเนื่องครับยอดแสนชัยครับ อาศัยความเก่าครับตอนนี้โอ้โหไล่ถล่มวลาดิเมียร์ลิกินเลยครับ หมัดเท้าเข่าศอกมากันครบครับใบหน้าลำตัว ไม่รู้จะปิดยังไงนะครับวลาดิเมียร์ลิกินเจอหมัดขวาอีกแล้ว โอ้เข้าตลอดครับหมัดขวาของยอดแสนชัย
ไม่ต้องชื่นชมหัวใจของวลาดิเมียร์นะครับ ไม่ยอมทิ้งตัวง่ายๆนะครับดูครับ สมกับเป็นนักสู้จากรัสเซียนะครับดินแดนหมีขาว เป็นประเทศหนึ่งที่ชอบกีฬาประเภทการต่อสู้นะครับ
วันนี้มาต่อยในรูปแบบของมวยไทยนะครับวลาดิเมียร์ลิกิน
นี่ครับยินดีต้อนรับเลยครับมาเลยครับชาวต่างชาติที่มีความแข็งแกร่งนะครับ นี่ครับนี่ครับดูเจครับดูเจครับเจสั่งลุย ยอดแสนชัยบอกวลาดิเมียร์ไม่น่ากลัวครับกับด้านล่างนะครับ
เขาบอกไม่ต้องถอยนะครับทางด้านของสาวสิงห์ครับให้เดินเปิดเกมใส่ไปเลยครับ แลกกันไปเลยโอ้ยเข่านำครับ ตอนนี้เริ่มจะวืดวาดวืดวาดแล้วครับวลาดิเมียร์ลิกิน
เริ่มจะช้าลงแล้วแม่โดนนวดหนักเลยครับ โอ้ยอดแสนชัยก็มาดีวลาดิเมียร์ก็แกร่งเหลือเกินอ้าวแม่ชก2ไป3ครับ เป่าออสพยายามจะคว้าเอวไว้
โอ้โหวันนี้ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยจริงๆครับทั้งคู่ครับออกอาวุธกันตลอดครับ
คุณภาพต้องอย่างนี้ครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับ ถูกต้องแล้วครับ เราไม่ได้หมกมุ่นกับเกมการพนันนะครับ มวยไทยมีอีกหลากหลายมิติแตกแขนงออกไปเรื่อยๆแหละครับดูครับ
ครับและเป็นเก๋าเขย่าสดครับ ยอดแสนชัยสอโสภิตเอาชนะคะแนนวลาดิเมียร์ลิกินจากรัสเซียไปได้